โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งคลิปวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มอัตลักษณ์กันนะครับ ก็เป็นของใหม่ในอัปเดตนี้เลยครับ ก็เพิ่งจะอัปเดตเมื่อประมาณตีสี่ตีห้าคือมึงไม่รู้อัปเดตทำเชี่ยอะไรนะกูยังไม่ตื่นเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มของใหม่กันให้ดูเลยด้วยเพชรทั้งหมด1ล้านจุด1 M นะครับ อันนี้เอา ไม่รู้ว่าจะได้ One for all หรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยว ใช่ปะ One for all น่าจะใช่นะอาจจะเลยแล้วกันนะ อันแรกนะครับ อะไรวะ ตั้งไกลเหรอ <laughs> โอเคสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ยสายฟ้า common สายฟ้าอีกแล้ว เดี๋ยวผมค่อยทำคลิป สุ่มอัปเดตในคลิปหน้า ผมค่อยทำคลิปสุ่มในคลิปหน้าแล้วกันเพราะว่านี่เพิ่งแบบตอนเช้าๆแบบอันนี้ผมอัดตอนมัน6 โมงเป๊ะๆเลยคืออาจจะว่ายังง่วงเลยยังไม่พร้อมที่จะว่าทำคลิปแบบว่าสุ่มอัปเดตเพราะว่ายังเออเลยนะก็มานั่งสุ่มนี่ก่อนละกันนะครับนะคลิปมันทำง่ายดีนะอ่ะ 5%เลยอ่ะเอ้ยใช่ อะไรวะ0.3%เลยอ่ะ โอ้ my god นะครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงของโทโดโรกิ เจสแต่ผมไม่ค่อยชอบ For All นะจริงๆผมชอบนี่มากกว่าแต่ว่า จะสักหน่อยก็ได้อะ มันของมันต้องมีนะครับ ของมันต้องมี เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ปะ อันนี้ปะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ง่ายจังวะ <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมมันได้ง่ายกว่าแตนกูวะไอสัตว์กูไม่ใช่แล้ว เอาจบแล้วคลิปเนี้ย เอา จบแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาเพียงแค่นี้แล้วกันละครับนะใครชอบฝากกดไลค์กดตามให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนยกมือน้องเหี้ยอะไรวะเนี่ยยกลุยน้องรักไปแล้วทุกคน ใช่ คลิปนี้แค่นี้แหละครับสุดเลยแหละ ออกง่ายจังวะ ไม่ออกโคตรง่ายเลย ไปแล้ว